โสมาแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากการลงคลิปไปนานมาก ซึ่งไม่ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองจะเป็นยังไงนะคะ แต่เราก็ยังคงต้องทำงานต่อไป
ไล่ตั้งแต่ด้านใน
เริ่มต้นคลิปนะคะ ด้วยบรรยากาศการลอกท่อนะคะ นี่เป็นบรรยากาศการทำงานนะคะ ของฝ่ายโยธาและกรมราชทัณฑ์ค่ะ มาลอกท่อในเขตพื้นที่ลาดพร้าวนะคะ
อ๋อนี่ท่อหมู่บ้านเหรอพี่
อันนี้ทำ
อันนี้เป็นท่อหลวงเหรอ
ครับ คือประปาเขาทำครับ
แล้วแล้วมันเชื่อมกันป่ะ
มันมันมัน
ไม่น่าจะไม่ได้เชื่อม
เออ
แล้วอย่างนี้ท่อหมู่บ้านมันไปลงไหนอ่ะ
เลเอามันก็แปลกๆงงๆเนาะ
มันจะไปเชื่อมตรง
อ๋อท่อหมู่บ้านมันก็จะไปเชื่อมลงท่อหลวงเหมือนกันใช่ไหมแล้วเชื่อมกันลงท่อท่อหลวง
ตรงหมู่บ้านนู้นมั้งครับ
อ๋อแสดงว่าเป็นท่อขนานเลย
เพราะตัวนี้เหมือนจะไม่ได้ใช้แล้ว จะเปลี่ยนไปใช้ท่อตัวเมนนู้น
ครับแต่ว่ามันก็ต้องเชื่อมลงท่อท่อนี้ท่อเมนเราใช่ไหม
ใช่ถ้าจุดถ้าจุดที่หากทางบ้านอ่ะเชื่อมบ่อนี้ไม่ได้
เวลาลอกท่อเขาทำยังไงกันบ้างนี่นะคะ ถ่ายคลิปมาให้ดูเลยว่าเขาทำกันแบบนี้นะคะ พ่นยุงพ่นยุงพ่นยุงลายจ้า คราวนี้ก็มาติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ ฉีดพ่นยุงลายที่ตำหนักพระแม่กวนอิมนะคะ ดูทรงแล้วพระแม่กวนอิมน่าจะเมาควันเราจะบาปไหมอะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการหยอดทรายนะคะ เพื่อกำจัดลูกน้ำยุงลายค่ะ ดูสกจะสนุกมากเลยนะคะ
เป็นตะไคร่ขึ้นมาหมดเลยนะตะไคร่
ทีมนี้ไม่มีการทำงานเอาภาพนะคะ เน้นเอาสนุกค่ะ หยอดทุกบ่อไปเลยจ้า อ่ะ แวะอีก แวะอีก แวะทุกบ่อ แวะทุกอ่าง ตอนนี้ท่านกำลังสนุกนะคะ หยอดทุกอ่างเลย เป็นบรรยากาศชั้นสองของร้านคาเฟ่ที่ตำหนักพระแม่กวนอิมนะคะ น่ารักดี เราก็มาหลบอยู่ห้องแอร์เย็นๆนะคะ ชมนกชมไม้ ชมดอกไม้ไป สวยๆค่ะ อ้าวอ้าวอ้าวใครอยู่ข้างนอกอะร้อนไหมจ้าร้อนไหม <laughs> พออยู่ตรงมุมนี้แล้วนะคะ ในหัวนึกถึงเพลงนี้ขึ้นมาเลย เพลงมุมนะคะ
ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุม
และนี่ก็เป็นช่วงผู้ว่าสัญจรตลอนไปทั่วลาดพร้าวเลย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  ที่แรกนะคะ ก็จะเป็นสวนอยู่เย็นค่ะ ผู้ว่าก็จะมาปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็โผล่มาชุมชนสุขทรัพย์นะคะ
แล้วแต่พื้นที่ใครที่จะเช่าค่ะ มันมีล็อกแต่ก่อนเขาจะจัด
นี่เป็นช่วงเปิดเวทีรับฟังประชาชนนะคะ
บางทีเขาก็แบ่งครึ่งกันก็จะเหลือคนละยี่สิบห้า
แอปมาดูหน่อยนะ ต้องดูอย่าให้ตกสำรวจนะเนี่ย
ค่ะ
ต้องกินอาหารนะ
ไม่ค่ะกินเอง
กินเองได้เหรอ
กินได้มือ
นี่ก็มาดูนะคะสวนสาธารณะบึงน้ำเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ คือสวนนี้สวยนะ เอาจริงๆ ออมกับลูกๆนะคะ ชอบมาเดินเล่นที่สวนนี้ตอนช่วงเย็นๆนะบ่อยมาก อ่ะ ซูมซูมแอบมองอีกละ
ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุม
นี่นะคะเขาคุยงานกันเราก็หลบออกมาชมนกชมไม้นะคะเรื่อยเปื่อย นี่ก็โผล่มางานเปิดตัวนะคะ Kick Off นะคะ ฝังชิปแล้วก็ลงทะเบียนสัตว์เลี้ยงค่ะที่ Central Eastville นะคะ
เซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ที่ได้สนับสนุนสถานที่การจัดงาน นั่นคือศูนย์การค้าเซ็นทรัลอีสต์วิลล์แห่งนี้ ซึ่งทุกท่านค่ะทราบดีอยู่แล้วว่าทางเซ็นทรัลนะคะถือว่าเป็นศูนย์การค้าที่ให้ความสำคัญกับน้องๆสัตว์เลี้ยงค่ะ ที่สามารถจะมาเดินเที่ยวเล่นกับครอบครัวกับโครงการนี้ Kick Off การจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงกรุงเทพมหานคร ซึ่งเราจะประชาสัมพันธ์ค่ะให้เหล่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆสัตว์เลี้ยงได้ทราบนะคะถึงข้อบัญญัติของกรุงเทพมหานคร ในเรื่องของนโยบายการควบคุมสัตว์เลี้ยง ซึ่งแน่นอนค่ะ ต้นปีหน้า เก้า มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ข้อบัญญัตินี้ก็จะเกิดขึ้น ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ไม่รู้ว่าน้องหมาของใครนะคะที่รองทวิดาอุ้มอยู่นะคะนิ่งมากมืออาชีพสุดๆ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านพักผ่อนทางด้านล่างนะคะ แต่ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ท่าน
แล้วก็มาที่โรงเรียนวัดลาดพร้าวนะคะ นี่ประทับใจมากเลยนะคะ กับที่แยกขยะนะคะ เขาแยกย่อยได้เข้าใจง่ายมาก แล้วก็ฝึกให้เด็กแยกขยะชอบชอบ เค ผอ.ทำดีทำถึงปรบมือ อ่ะ ต่อเลยอีกโรงเรียนคลองทรงกระเทียมนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ขอทางม้าลายใหม่ไปนะคะ คลิปนี้ได้มาแล้วนะคะ สดๆเลย สวยๆ พอได้ทางม้าลายแล้วนะคะ ก็มีเหตุจำเป็นให้ต้องย้ายออกจากคอนโดนะคะ อันนี้ก็มานั่งทำมิวสิกนะคะ จะย้ายบ้านอีกแล้ว แต่ก็เป็นเรื่องดีค่ะ ไม่ว่า โลกนี้จะโยนเหตุการณ์อะไรมาให้นะคะ เราก็จะต้องมีชีวิตรอดต่อไปนะคะ เราจะรอดและผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีเหมือนทุกๆทีที่เคยผ่านมันมานะคะ และก็จริงๆค่ะ ก็ได้บ้านหลังใหม่นะคะ เป็นบ้านเป็นหลังเลยนะคะ ซึ่งเหมาะกับออมและเด็กๆมาก ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ ดีมากจริงๆ เรื่องนี้ยอมรับเลย แต่คือแบบช่วงแรกนะ โอ้โห ยอมรับเลยว่าเครียดมากๆเลยว่าโอ้อยู่ๆต้องย้ายกระทันหันอะไรเนี่ย ฉันจะย้ายไปไหน ฉันไม่มีที่รองรับเลย ซึ่งก็เครียดได้อยู่ประมาณ สองสาม วันนะคะ ก็เป็นคนที่โชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่ออกจากสภาวะความเครียดได้เร็วมากๆนะคะ เพราะอะไร ก็เพราะคิดว่า โอ๊ย เดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป แล้วมันจะเจอแต่เรื่องดีๆ ไม่ว่าอะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันก็จะทำให้เราเติบโตขึ้นนะคะ ก็จบคลิปไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย